สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋าวันวันๆเซาะหาแต่แนวกินนะคะ วันนี้มาพบกับคลิปแรนดอม ซูมความรักความสัมพันธ์จากพี่ไพ่เล่าเรื่องดวงนี้เป็นพลังงานรวมอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง พลังงานรวมคือพลังงานของหลายๆคนรวมกันไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเอาเป็นดวงของตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางฟังเพื่อเป็นแก้ไขกับชีวิตนะจ๊ะ ตอนนี้สามารถโยนของขวัญค่าครูเพื่อน้อมรับคำทำนายและพลังงานดีๆให้เกิดขึ้นจริงกับดวงชะตาของคุณ ด้วยการกดตรงคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ตรงแถบพิมพ์ตัวหนังสือเนาะมุมขวาล่างจะมีรูปกล่องของขวัญนะคะ สามารถโยน โยนของขวัญค่าครูนะ กดตรงนั้นแล้วก็โยนของขวัญค่าครูเข้ามา เพื่อน้อมรับคำทำนายและพลังงานดีๆให้เกิดขึ้นจริงกับดวงชะตาของคุณนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้พี่ไพ่จะเล่าเรื่องอะไรแล้วก็เป็นเรื่องของใครเราฟังเนาะ สามไม้เท้า โอ้โห ขึ้นมาเยอะมาก แปดดาบ หนึ่งเหรียญ เจ็ดดาบ มีคนแอบส่องคุณแน่นอนนะคะ ราชาถือดาบ คนคนนี้นะคะ มีคนแอบส่องคุณค่ะ คุณขา มีส่องนะจ๊ะ ส่องอยู่ที่ไกลๆค่ะ ส่องอยู่ที่ไกลส่องแบบเงียบๆ ไม่ให้คุณได้รับได้รู้ว่าเขาส่องคุณ แล้วเขาจะส่องคุณทำไมคะส่องเพราะว่าอยากกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เขาทำไม่ดีกับคุณ ทำผิดกับคุณ คำว่าเจ็ดเม็ดเออเจ็ดดาบเนี้ย มันเป็นพลังงานรวมเนาะ มันแปลได้หลายอย่างก็คือ เขาคนนี้ทำอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์กับคุณ ทำอะไรลับหลังคุณ โกหกหลอกลวงหรือพูดไม่จริงกับคุณ ไอ้โกหกครั้งนี้คืออาจจะเป็นการโกหกว่าเขาไม่ได้มีคนอื่นแต่เขามีคนอื่น หรือโกหกว่าเขาไม่ได้ชอบคุณแต่จริงๆเขาชอบคุณ เขาโกหกเขาไม่ได้คิดอะไรกับคุณจริงๆเขาคิดกับคุณ ก็คือหลอกลวงปกปิดนั่นแหละนะคะนะปกปิดความรู้สึกปกปิดความจริงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตอนนี้คือคุณกับเขามีการบล็อกกันไปแล้วแน่นอนนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นฝั่งเขาบล็อกคุณหรือคุณบล็อกเขาก็ได้นะ การจบกันครั้งนี้คนที่เป็นฝ่ายตัดจบก็คือฝ่ายของผู้ชาย เป็นคนตัดจบ ตัดจบด้วยอารมณ์ด้วยทิฏฐิด้วยความรู้สึกมันนามันโหนกด้วยอีโก้ของตัวเองนะคะ ว่า เขาเนี่ยมั่นใจในตัวเองว่าในวันที่เขาไม่มีคุณเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้ แต่ทีเนี้ย พอเขาไม่มีคุณจริงๆตัดจบคุณไปได้จริงๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาอยู่ไม่ได้จ้ะในวันที่เขาไม่มีคุณ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะกลับมาง้อขอคืนดีอยากจะกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับเรานั่นแหละ เพราะว่าเขาเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของคุณแล้วในวันที่เขาไม่มีคุณนั่นเองนะ แต่ว่า มันมีการบล็อกกันไปแล้วเกิดขึ้นทีนี้ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาจะต้องแอบส่องแอบดูคุณอยู่ที่ไกลๆเพราะว่ามันบล็อกไปแล้วเนาะมันก็เลยอาจจะต้องทำเฟซอวตารช่องทางอวตารหรืออะไรก็ตามหรืออาจจะฝากเพื่อนส่องก็ได้นะจ๊ะส่องดูความเคลื่อนไหวของคุณหรือวิถีชีวิตของคุณว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างคุณไปมีคนใหม่หรือยังคุณเริ่มต้นใหม่หรือยังคุณยัง hurt กับเขาอยู่ไหมคุณยังเศร้าอยู่ไหม คุณยังรู้สึกอกหักหรือโพสอะไรถึงเขาอยู่ไหมเขาทำได้แค่ส่องหรือฝากคนอื่นส่องเพื่อประเมินสถานการณ์ถึงความเป็นไปได้ว่าไอ้การกลับมา ขอโอกาสเขาเนี่ยจะมีโอกาสไหมที่เขายังจะได้กลับมาในความสัมพันธ์ยังจะมีโอกาสไหมที่คุณยังจะให้อภัยเขาหรือให้โอกาสเขาเขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นคนตัดจบคุณเองในครั้งนี้และเขาก็เป็นคนที่ทำไม่ดีกับคุณเช่นกันโกหกสารพัดหลอกลวงคุณปกปิดคุณ ทำเหมือนคุณเป็นตัวเลือกไปแล้วนะเออนั่นแหละเขานั่นแหละเป็นคนที่ผิดทีนี้ไอ้การจะมันนั่งมันหนกที่จะกลับมาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเริ่มไม่มั่นใจว่าคุณยังจะพร้อมให้โอกาสเขาไหมคุณยังจะพร้อมให้อภัยเขาไหม อ่ะเดี๋ยวมาดูซิว่าแล้วทิศทางความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรต่อไปเขาจะทำได้แค่ส่องดูอยู่ที่ไกลๆหรือว่าจะ take action กลับมาหรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ราชาถือเหรียญเออถือถ้วยขออภัยสองดาบ สี่ถ้วย Temperance Chariot The Moon ต้องบอกเลยนะว่าคนคนนี้ เขารู้สึกกระทบกระเทือนใจนะมีเรื่องเข้ามาให้เขากระทบกระเทือนใจเรื่องอะไรนะหรอเรื่องรู้สึกว่าคุณเนี่ยจะไม่เอาเขา เขามาส่องคุณแล้วนะคะและเขาก็รู้สึกว่าคุณจะไม่เอาเขาแล้วนะคะ เขารู้สึกว่าคุณไม่เอาเขาแน่ๆมันก็เลยทำให้เขารู้สึกกระทบกระเทือนใจเพราะว่าคุณเมินเฉยคุณปิดกั้นคุณแบบ ไม่อยากได้เขาอีกแล้วคุณเบื่อหน่ายเขาคุณไม่ได้อยากรับไมตรีจากเขาเห็นไหมคะเห็นถ้วยที่คุณยื่นมาไอ้ที่เขายื่นมาให้คุณไหมแต่คุณปฏิเสธคุณไม่รับ เขาดูอาการคุณแล้วอะว่าคุณต้องปฏิเสธเขาแน่นอนอะถ้าเขากลับเข้ามาขอคืนดีหรือเข้ามาขอโอกาสคนนี้เขาจะต้องโดนคุณปฏิเสธแน่ๆนะเออเขาก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกกระทบกระเทือนใจมากๆเลย เขารู้สึกว่าเขาว่าทำผิดพลาดไปเมื่อในอดีตนะเขาไม่น่าปล่อยให้คุณหลุดมือไปเลยอะ่ะเออแล้วตอนนี้คือเขาอะ อยากจะกลับวนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งอยากจะมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะปรับตัวเข้าหาคุณพูดคุยปรับตัวเข้าหาคุณทุกสิ่งทุกอย่างแต่เหมือนคุณจะไม่รับไมตรีนั้นแล้วคุณจะไม่รับ เออตัวเขาเข้ามาอีกแล้วอ่ะเขามองว่าไอ้อันเนี้ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นอุปสรรคปัญหาที่เขาจะต้องฝ่าฟันต่อสู้เพื่อที่จะให้คุณได้เออให้คุณได้กลับมาในความสัมพันธ์หรือกลับมาในชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาก็รู้นะว่าเขาจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปให้ได้แต่ว่า ใจหนึ่งอ่ะก็อยากจะสู้ต่อนะว่าอยากจะสู้ ทุกอุปสรรคที่คุณจะปฏิเสธเขาแต่ก็มีความกลัวมีความวิตกกังวลเพราะว่าเขาไม่รู้เลยว่าถ้าเขายังฝืนดึงดันที่จะต่อสู้หรือวนเข้ากลับเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย ผลที่เขาผลลัพธ์หรือผลตอบรับที่เขาจะได้กลับไปเนี่ยที่จะพิชิตใจคุณเนี่ยมันจะได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามันรู้สึกคลุมเครือรู้สึกไม่เห็นหนทางข้างหน้าไม่เห็นหนทางอะไรใดๆข้างหน้าเลยที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังจะมีหวังนะฉันยังจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เธอกลับมานะอะไรเงี้ยเออเขาก็รู้แหละว่ามันต้องเป็นอุปสรรคที่เขาต้องต่อฝ่าฟันแต่ว่าเขาไม่มั่นใจเลยเพราะว่าท่าทีของคุณคือมันเมินเฉยปิดกั้นเขามากๆเลยเขาก็เลยไม่รู้ว่าทิศทางเนี่ยเขาจะยังได้คุณกลับมาไหมจะได้กี่เปอร์เซ็นต์เออเขาไม่มั่นใจเลยอ่ะแล้วยังไงอีก ราชาถือไม้เท้า Emperor Judgment โหสองถ้วยเออสี่เออสี่ไม้เท้าโอ้โห เก้าเก้าไม้เท้าอะต้องบอกว่า คนคนนี้นะถึงแม้ว่าจะใจฝ่อว่าคุณเมินเฉยคุณปิดกั้นนะแต่คนคนนี้นะจ๊ะบอกได้เลยว่าการกลับมาครั้งนี้หรือการที่จะมาขอโอกาสครั้งเนี้ย เขาจะไม่ลดละความพยายาม เขาจะมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เข้มแข็งแล้วก็หนักแน่นที่จะต่อสู้ทุกอุปสรรคปัญหาที่มันขวางกั้นไม่ให้เขากับคุณได้กลับมาคบกันเนี่ยเขาจะต่อสู้ฝ่าฟันเพราะว่าในเวลาเนี้ยมันทำให้เขาเขาเนี่ยได้รับรู้ผลของการกระทำผลของการตัดสินใจของเขาไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยและเขาก็ได้รับความกระจ่างชัดเจนแล้วว่าชีวิตนี้ถ้าเขาไม่มีคุณเขาอยู่ไม่ได้ นะว่าเขารักคุณขนาดไหนในวันที่เขาเสียคุณไปแล้วนั่นเองอีตอนอยู่นะมันไม่เห็นค่าหรอกเออแต่ว่ามันไม่เห็นค่าอีวันที่ตอนที่เขาไม่มีคุณแล้วไงเลยทำให้เขาอะรู้ตัวรู้ชะตากรรมว่าเฮ้ยเขาอะรักคุณขนาดไหนไม่มีคุณเขาอยู่ไม่ได้อะเออมันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นอะมันทำให้เขาอะรู้สึกแบบฉันต้องตั้งใจฉันจะต้องมุ่งมั่นฉันต้องหนักแน่นไม่ว่ามันจะเหน็ดจะเหนื่อยจะย่อจะท้อจะทุ่มจะเทอะไรขนาดไหนฉันจะพยายามดึงเธอกลับมาเป็นคู่กับฉันกลับมาอยู่กับฉันกลับมารักฉันกลับมาสร้างครอบครัวกับฉันไปให้ได้นะเขาบอกเลยว่าต่อให้เหนื่อยแทบตุยอ่ะเขาก็จะสู้ต่อเพื่อให้คุณได้กลับมาครองคู่แล้วกลับมาสร้างครอบครัวไปกับเขาบอกได้เลยว่าครั้งนี้เขาจะไม่ยอมแพ้และเขาก็ยืนยันหนักแน่นแล้วว่ายังไงคุณต้องกลับมาคู่กับเขาต้องกลับมาสร้างครอบครัวกับเขาเออเขาไม่ยอมแพ้นะจ๊ะต่อให้หนักหนาสาหัสหรือมีอุปสรรคอะไรใดๆเขาพร้อมจะฝ่าฟันต่อสู้ข้ามน้ำข้ามทะเลนะเพื่อมาพิชิตใจคุณอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าแค่ไม่มีคุณเขาอยู่ไม่ได้นั่นเอง